สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้าตัวเด่นก็คือ 7 กับ 0 1 กับ 4 70 71 73 74 76 79 40 41 42 44 47 49 714 740 604 240 จับคู่ก็ 7007 711 704 40 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปบ่าย 5 กับ 8 6 กับ 9 60 62 63 65 68 69 92 93 95 96 98 ถ้า 5 ก็ 50 51 53 57 59 เนาะ 8 ก็ 80 82 84 86 89 นะ ทางนี้ก็ 0 ก็ 00 01 04 06 07 08 09 เนาะ 40 42 44 46 48 เด้อ เลขคู่เลขคี่เนาะ จับคู่ซื้อด้วยกันเด้อ บ่ายลุ้นเช้า เช้าลุ้นบ่าย ใครจะลุ้น VIP ก็ลุ้นนะ จับคู่ลุ้นเอาเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ